แม่ก็สิซื้อซุมนี้ล่ะคิดว่า
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ เบิ่งสูตรคำนวณแม่ปันเนาะค่ะตอนนี้ก็ ใช้เวลาในการคำนวณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวยนำเสนอเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
ถ้ามาธรรมดามันต้องมาแบบนี้ใช่ไหม
ครับ มาถึงคุณแม่ก็คำนวณเลยเนาะครับ
อืม
ค่ะ
โอ
เฮ็ดเลยแหละ
เพิ่นเก่งมากสิ
้
อืม
ออกก็ได้เลขเนาะ
ครับคำนวณไว้เลยเนาะแม่เนาะ
เอ๊ะ จ้ะ
คำนวณไว้เลยเพราะว่าแม่ก็สิซื้อคือกัน
เออ
แม่สิซื้ออยู่ดิ แม่ก็ซื้อหยอดมาทุกงวดอยู่เนาะ
ว่า
หยอดมาอยู่ตลอดอยู่
ไกลมือแล้วเด้
แม่ถูกมากี่งวดแล้วครับแม่เนี่ย
เอามันถือติดต่อกันมานี่เออ งวดอัน สามแปดแม่ก็ถืองวดสี่สี่แม่ก็ถือ งวดใดอีกล่ะ แต่มันมันถือติดกันเนาะ
ครับ
อืม
อืมมันถือติดติดกันมานี่สองงวดติดกัน
สองงวดติดกันแล้ว
อันนอกจากนั้นมันมันสิบาอยู่
ครับ
อืม แต่มันติดกันมาสองว่ามันสองงวดบ่
ก็คือว่า
มันจำตัวเลขบ่ได้เจ้าของถือมาทุกงวดอยู่ดอก
โอ้ถูกทุกงวดอยู่เอาแต่
เออจำตัวเลขบ่ได้
แต่งวดศูนย์สี่สี่นี่แม่ถูกสามตัวเลยไม่ใช่ครับ
เออก็ถือสามตัวเลยก็มามางวดที่สองมาอืม
ครับ
นวด งวดนี้ยังว่าว่ามันสิจั่งใดว่านี่ดอกยังว่าเฮ็ดเบิ่งนั่นล่ะ
ครับ
เล็งเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
โอ้กันตอนนี้กำลังคำนวณอยู่เนอะแม่เนาะ
อืม
เอาแม่ เอฟ ซี
ให้เพิ่นใช้เวลา
รอสักครู่นะครับ
ถ้ามาธรรมดามันก็สิมาอืม
ให้คุณแม่ใช้เวลา
มาธรรมดามันต้องมาอืม ถ้าเก่ามาเนาะคันเขาจะว่าเก่ามา
ครับ
เก้าสอง เก้าสองเก้าสาม มันก็สิหลายตัวแน่ล่ะคัดเอาโลดมักตัวใดก็ได้
ครับเป็นสูตรคำนวณเนาะคุณแม่เนาะ
อือสูตรคำนวณสิเอาตัวหนึ่งสองตัวมันก็รวยตายเท่านั้นแหล้วมันสิถูกอีหลีมันบ่ถูกมันต้องหลายตัว
<laughs>
เนาะ
อืมซื้อยายเนาะบ่ถือตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่ง
อืม แม่ซื้อแต่ละเที่ยแม่ก็ยายเด้อบ่แม่นแม่บ่ยายเด้อ
ครับ
อืม
บอกตรงๆเลยเนาะแม่เนาะ
บอกตรงๆเลยล่ะห่าลางเที่ยกำไรเที่ยละสามร้อยก็มี
โอ้โห
ห่าลางเที่ยฮอดได้จกดากใส่ มันบ่แม่นว่าสิรวยโลดเพราะมันเลขหลายตัว
อืม
ครับ
เราก็ซื้อหลายบาทเนาะ
อืม ว่าแต่มันถูกเนาะพอได้ค่ากับข้าว
อืม ว่าแต่มันถูกก็เอาเด้ ถ้าหามาก็สิหาสอง
งวดงวดที่แล้วเข้าสามแปดเลยครับแม่
เออ เข้าสามแปด แต่ว่าซื้อเบิดบักหลายหนึ่ง มันหลายโตล่ะ
ถูกสามแปดซื้อเบิดบักหลายว่าแต่
ซื้อเบิดบักหลายถ้าว่ามันก็หลายโต
มันเลขคำนวณเนาะมันต้องหลายเนาะ
อันเอาตัวนั้นเสียดายตัวนี้บัดออกมันก็ออกอันเดียวนึงเนาะ เอาแล้วก็ได้
มันเป็นเลขสูตรเนาะ มันก็เลยหลายตัว
อืม
ได้พอได้ค่ากับข้าวเนาะแม่
ถ้าแม่ อืมพอได้ค่ากับข้าวนี่ละแม่สิเอามันก็ได้ค่ะเลขสามตัวแม่ก็สิเอาศูนย์ใส่นำ
อืม
ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์นี่ล่ะศูนย์แปดสองศูนย์ที่ตัว
ดึงดีดีแม่ บ่กวนสมาธิค่ะเอาเลย
ศูนย์สี่สอง
ทำการบ้านหนักก่อนเลขออกค่ะ
ก่อนเข้าห้องสอบใช่ไหมแม่
<laughs>
อืม
หนังสือพระนี่ไม่จับเลย
ว้ายว่าจับโดนแล้วจับแต่วันพระ
จับแต่เพราะวันพระ
อืมวันพระนี่ตั้งใจอยู่
ครับ
อืม
อาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งใช่ไหมแม่
อาทิตย์หนึ่งมื้อหนึ่ง
ที่เหลือจับอันไหนแม่
ที่เหลือก็จับอันนี้ล่ะยามเว้นก็เข้าสวนยามมื้อแลงบ่ได้นอนดอกเพิ่น
เฮ็ดหยัง
ยามมื้อแลงก็คำนวณเลขปวดหัวเว้ยคนเฮา
อยาก
จิตมันไปทั่วทีปแล้วเด้
อยากได้เงินเนาะ
คันเฮ็ดเลขจิตมันก็ไปนำเลขไปคันจิตไปธรรมะเอาไปแต่นำธรรมะบัดนี้มันไปนำเลขหลายกว่าธรรมะแล้ว
<laughs> แนวมักเนาะแม่
แนวมัก
เข้าหลายงวดแล้วนะแม่เนาะ
ชอบส่วนตัว
เออมันมันเข้าแล้วก็สิได้อันนั้นมัน
ครับ
ถ้ามันบ่เข้าบ่ได้คำนึงแล้ว
อืม
อัน
มันติดใจเหมือนแม่มันเข้าหลายงวดเนี่ย
เออมันเลยติดใจเลยอยากเฮ็ดอยู่บ่เซาซั่นเด้
บอกไผก็บ่เชื่อว่าติ
เออ
ขนาดลูกนี่ยังไม่บอกเลย
บ่บ่หัวซาดอก
อืม
บอกเขาก็บ่ซื้อนำดอกเขาบ่เสียแม่
เอาคนเดียวเลยผมเนี่ย
คันมันถูกเอ้ยแม่จะถูกอีหลีติโลดน่ะถูกแต่ว่าเขาบ่ซื้อนำเขาย้านเขาเสียเงินอันนี้เลขกันแม่เด้อนี่
เลขกันนะครับแม่
อืมกันล่าง
ครับก็คุณแม่เก่งไว้เรียบร้อยแล้วแค่คัดลอกเฉยๆนะครับ
อืม
เอฟ ซี ครับ
อันนี้บนอันนี้ล่าง
ล่างแยกล่างแยกบนให้นะแม่เนาะ
อืม แยกให้เลยบาดนี้หาเทียมมันแม่น
อืมไหนลูกจะคัดลอกไว้นะแม่เด้อ
คันลอกเอาบาดนี้
อ่ะเบิกทรัพย์
อืม ฝันดีบ่ล่ะแม่งวดนี้
ไปทางนี้
บ่ฝันจักเที่ยดอกเลขมันจั่งถูก
เป็นยังไงแม่
จักมันเป็นจั่งใดมันบ่ฝัน
มันถูกโลดติ
แต่
มันต้องถือของมันเอาเองมัน
อ
โอื้
ม
เอาแคนๆเลยนี่
อืมคันมันบ่เตะงวดนี้มันก็สิได้เงินหลายบาทอยู่ดอกสิซื้อหลายบาทอยู่รอบนี้คิดว่า
เฮ็ดเองถูกเองเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดเองซื้อเอง
บ่ยากนำไผว่าติ
บ่
แล้วแต่ไผสิซื้อบ่ซื้อ
จักไผสิซื้อบ่ซื้อ
เขาก็
ก็สิมักศูนย์หลายอันมันเป็นเลขสัญจรสัญจรอยู่ครอบมันชอบอยากมีศูนย์นะเลยคิดว่า
เออ ติ
อืม
แม่นอีหลีบ่แม่
มันอยากมีศูนย์บางเที่ยมันบ้ามันบ้องมาหาเรา
อืม หาได้เด้อเนาะ บ่แน่เดะเนาะ
มันบ่แน่บ่นอนเด้
ปังเข้ามาถูกสามตัวเฮ็ดจั่งใด
เอ้ ยซื้อตัวละห้าบาทสามตัวนี่คันมันถือก็มีกำไรหลายร้อยอยู่ตั่ว
มันเป็นเลขสูตรนะแม่เนาะ
เออ มันสิไปเฮ็ดไว้ได้คู่หนึ่งสองคู่นี่เซินเจ้าโลดมึงว่าแม่ว่าให้ลูกสาวอีขาวมันซื้อเลขซื้อแต่ละตัวเฮ็ดเทื่อละตัวสองตัวมึงซื้อแต่ดีฮอดหัวมึงงอกกันขอนมึงก็บ่ถือดอกว่าซั่นดอก แต่กูซื้อดินค่าสอบกูยังถือยากอยู่ว่าซั่นดอก อีหลีน่ะมันบ่ถือจักเที่ยได้ล่ะทองจะมางามแท้จะมางามแท้ติ
อืม
อันเลขล่างมันออกอีหยังก่อนมึง
หกหนึ่งบ่
เออ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ด
เออ เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งกับหกสอง
เจ็ดหนึ่งกับหกสอง
หนึ่งหกสอง
อืม
เออ
เจ็ดหนึ่งกับหกสอง
เอาแม่ก็เอา ซื้อกันหน้าติแต่อีหลีแหม่
<laughs> ไปเห็นบนต้นไม้บอกแม่
เห็นต้นไม้เรียกหกลองของอยู่
เออ
เอองวดนี้เห็นยัง
บ่เห็นหาพอแห้งแล้วบ่เห็นบ่
<laughs> ไปหาแล้วไม่